สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายจิตก็จะมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกต่อจ้ะข่าวจากเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะว่าลุงพลน่ะตั้งเงินรางวัลนำจับ100,000เนาะค่ะเนาะแล้วก็หมอปลาซอย50,000แล้วก็ท่านตำรวจซอย20,000เนาะค่ะเนาะต่อจากเมื่อวานมาเป็นมื้อนี้นำพร้อมเด้อค่ะเด้อคุณอุ๊บ วิริยะน่ะซอย100,000จ้ะพี่น้องแล้วก็ เพจอย่าหาทำซอยอีก30,000รวมเป็นทั้งเบิดเป็น300,000แล้วเนาะค่ะเนาะเงินรางวัลนำจับตัวผู้ร้ายนี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ข่าวดีก็มีมาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลุงพลเนาะค่ะเนาะเรามีพยานเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า3คนค่ะแตะก่อนน่ะก็มีตั้งแต่ป้าถอนกับ ลุงมอบเนาะค่ะเนาะส่วนแม่ชมพู่กับครอบครัวแม่ชมพู่เพิ่นก็บ่เป็นแม่นบ่จ้ะพี่น้องแล้วบัดทีนี้ก็ คนที่มาเพิ่มเนาะค่ะเนาะชื่อป้าดอนค่ะพี่น้องค่ะที่อยู่เป็นแม่ครัวอยู่วัด ภูผาแอกวันต่อที่ลุงพลสิไปรับพระนั่นน่ะแล้วก็เลาก็เป็นคนเอาสอบเข้าให้ลุงพลกระสอบนึงเลาก็จำได้ว่าเป็นลุงพลน่ะนะเลาว่าสิมาออกเป็นพยานให้เพราะว่ามื้อนั้นตำรวจไปถามนะคะพี่น้องคะถามหาพยานแม่นบ่คือว่าตำรวจอยากให้ลุงพลเลาบริสุทธิ์น่ะนะเพราะว่าอยากไปหาไทม์ไลน์มันชัดแจ้งนะเพราะเพิ่นไปถามอีกแม่นบ่ป้าคนนี้ล่ะค่ะพี่น้องเลาก็สิออกมาเป็นพยานให้แม่นบ่แล้วคนที่สองก็คือว่าที่ไปลุงพลไปส่งพระอยู่วัดกะโลนแม่นบ่ตอนขากลับมานั่นน่ะพอดีมาเจอพ่อใหญ่หนึ่งนะคะท่านตาคนหนึ่งน่ะอยู่หนทางแม่นบ่มื้อนั้นกำลังฝนกำลังสิตกลุงพลก็เลยจอดรถลงแล้วก็เปิดกระจกถามฮ้องถามกันนะคะว่า บอกลุงพลบอกเพิ่นว่าข่อยมาส่งพระอยู่วัด ภูกะโลนจังซี่นะนิสัยของลุงพลก็เป็นคล้ายๆว่าคนอันสัมมาคารวะดีนะคะพี่น้องแล้วก็เห็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เว้าถามเอิ้นถามนั่นนะพ่อใหญ่เลยจำได้พอนักข่าวช่องอมรินทร์ก็เลยไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่นี่ล่ะว่าจะมาเป็นพยานให้ลุงพลบ่แล้วว่ามาเป็นแล้วจำได้อยู่ว่าเป็นลุงพลแล้วก็เป็นรถลุงพลน่ะนะแล้วว่าสิมาเป็นเด้อค่ะเด้อแล้วก็อีกพยานอีกคนนึงค่ะพี่น้องค่ะมาเว้าถึงว่าที่ให้กิจเว้าให้ฟังว่าที่พวกป้าถอนกับลุงมอบกับลุงพลที่จอดซื้อบักเงาะอยู่ตลาดน่ะค่ะพี่น้องมันก็มีพยานคนนี้พร้อมจ้ะเพราะว่า นักข่าวช่องอมรินทร์ก็เลยไปตามไปหาในตลาดนั่นล่ะไปตลาดนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยไปร้านบักเงาะว่าซั่นร้านบักเงาะก็เลยไปถามเจ้าของร้านบักเงาะว่า จำลุงพลได้บ่ลุงพลได้มาซื้อบักเงาะบ่มันก็โดนแล้วสิจำได้บ่จังซี่นะแล้วก็บอกว่าจำได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อบักเงาะร้านผมว่าซั่นซื้อบักเงาะตามรถเร่ขายส่วนที่คนเห็นน่ะบ่แม่นผมเป็นแม่ผมแม่ผมเว้าให้ฟังว่าซั่นระว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะแม่ที่ขายบักเงาะมื้อนั้นแม่ขายบักเงาะแม่เห็นเป็นหยังจังว่าเห็นว่ารถบักเงาะมาพอดีลุงพลว่าสิซื้อบักเงาะแม่นบ่รถบักเงาะก็ขายปังประกาศบังกะโลมาพอดีบักเงาะครับบักเงาะครับจังซี่นะบักเงาะก็มาแม่นบ่ลุงพลก็เลยซื้อบักเงาะนำรถเร่ขายบ่ได้ซื้อนำยายที่ขายอยู่แผงน่ะนะแต่ว่าก็บ่ไกลกันก็มองเห็นกันส่ำนี้ส่ำนี้จังซี่น่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนบ่ซื้อบักเงาะร้านเจ้าของแม่นบ่ไปซื้อนำรถเร่ขายแล้วก็ต้องมองเห็นจังซี่แม่นบ่เราต้องเบิ่งแม่นบ่นั่นล่ะเราเลยว่าเลยจำได้น่ะค่ะพี่น้องเราเลยบอกลูกเราว่านี่ล่ะลูกคนนี้ล่ะอันที่ว่าบ่อันที่เป็นข่าวเนี่ยมาตลาดน่ะแม่นๆแล้วก็เว้าให้ลูกเราฟังนะเราก็ว่าสิไปเป็นพยานให้เด้อค่ะเด้อคือพยานลุงพลตอนนี้ก็มี5คนแล้วค่ะพี่น้องแต่ตอนนั้นก็มีแต่ลุงถอนเอ้ยป้าถอนกับลุงอันกับลุงมอบแม่นบ่คือว่าพยานนี่ตำรวจก็เลยคล้ายๆแบบว่าเป็นเพื่อนน่ะอาจจะช่วยเหลือกันจังซี่นะตำรวจก็เลยไปหาพยานอีกนะคะพี่น้องคะบัดนี้พยานก็มาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นพยานคนอื่นมันเป็นพยานที่แบบน่าเชื่อถือ หลายนะคะพี่น้องนั่นละก็คือว่าเฮาก็คือว่าง่ายว่าสบายใจได้แล้วนะเพราะผู้ใดก็สิมาเฮ็ดลุงพลบ่ได้แล้วเพราะว่าลุงเราบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ค่ะพี่น้องเรื่องที่จริงเราก็บ่ได้เฮ็ดอยู่แล้วนะนั่นล่ะคือว่าพยานออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับเงิน300,000เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ค่ะแม่ชมพู่เด้อค่ะเด้อถ้าได้ยินคลิปนี้ก็เลยค่ะเจ้าสิออกเท่าใดก็มาออกเด้อให้เขาจับตัวผู้ร้ายไว้ไวๆเพราะว่าก็ ทุกคนก็ออกไปแล้วแม่นบ่แล้วก็แม่น้องชมพู่ก็ต้องมีส่วนร่วมแม่นบ่เพราะคือว่าอยากได้ตัวผู้ร้ายแม่นบ่จ้ะพี่น้องก็ต้องมาออกซอยแม่นบ่อันมื้อนี้เราบ่ทันว่าอีหยังค่ะพี่น้องค่ะก็รอฟังข่าวอยู่ข่าวตั้งหลายช่องก็บ่มีออกเราก็บ่ได้ออกเราก็บ่ได้มาออกว่าสิมาบริจาคอะนะไอ้กิ๊กก็เลยบ่ได้เบิ่งเลยบ่ได้เห็นค่ะแต่ว่าถ้าเราสิบริจาคก็ดีค่ะพี่น้องขาเนาะอันสำหรับหมอหอยพร้อมนะคะเด้อหมอที่มาขายหอยไก่แม่ชมพู่น่ะนะมันเลยจิจำชื่อบ่ได้นั่นล่ะ ถ้ามาบริจาคก็มาบริจาคเด้อพอแล้วว่าเป็นแฟนคลับรักแม่น้องชมพู่เลยนะคันรักน้องชมพู่ก็อยากให้น้องชมพู่อันใดในตัวผู้ร้ายไว้ๆก็มาบริจาคซอยลุงพลเด้อค่ะเด้ออันนี้มีแต่ซุ่มลุงพลเนี่ยนะออกเนี่ยนะซุ่มแม่ชมพู่ว่าท่านมาออกเด้อค่ะเด้อนั่นละแล้วก็กลุ่มแม่รักน้องชมพู่นั่นน่ะมาซอยกันออกเด้อค่ะเด้อมาซอยกันออกให้มันได้เงินได้จัก500,000พุ่นละเพราะว่าเจ้ารักแม่ชมพู่แม่นบ่แม่ชมพู่ก็ต้องรวบรวมเพจของคนรักเจ้าของน่ะมาออกซอยกันค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่อันนี้มีแต่ซุ่มลุงพลเด้อซุ่มแม่ชมพู่บ่ทันได้มีวันเถาะนั่นล่ะค่ะมาออกซอยกันสำหรับข่าว จับผู้ร้ายเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็แล้วมาเว้าข่าวดีของลุงพลเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ลุงพลก็รับงานที่ยายกิจเว้าไว้นั่น4งานเลยเด้อค่ะเด้อ4มื้อวันเถาะไปงานร้องเพลงกับหญิงลีศรีจุมพลสิได้ไปขึ้นเวทีหญิงลีทั้ง4มื้อวันเถาะจ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางเดินสายละ11 12 13 14ฮอด14พุ่นล่ะพี่น้องจังสิเข้าบ้านวันเถาะนั่นล่ะค่ะแล้วก็มื้อนี้เราก็ไปถ่ายแบบอันอีหยังก็พรีเวดดิ้งเด้นั่นล่ะค่ะพี่น้องไอ้ก็ตามเบิ่งเราคือกันล่ะค่ะนั่นล่ะสวยงามตามแบบว่า ว่าง่ายตามคนแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะมีความสุขนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะให้เรามีความสุขซะค่ะพี่น้องขานั่นล่ะแล้วก็สำหรับอันข่าวลุงพลเนาะค่ะเนาะสำหรับข่าวดีก็ทุกคนก็ไปเบิ่งแล้วล่ะยายกิ๊กก็สิบ่ เจาะรายละเอียดเกินไปนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าพวกเจ้าก็ตามไปเบิ่งแล้วล่ะบัดนี้ยายกิ๊กก็สิเว้าเรื่องข่าวอันลุงพลต่ออีกเนาะค่ะเนาะว่าเรื่องการแบนลุงพลนั่นน่ะเพราะว่ามันก็บ่แม่นแต่เฮาโลกโซเชียลเฮาโด่งดังเด้โลกโทรทัศน์ทีวีก็โด่งดังคือกันจ้ะพี่น้องจ๋าบัดทีนี้เพิ่นนั่นคุณอันเอิร์กนั่นน่ะเป็นนักข่าวช่องของอิหยังเนาะอิหยังเนาะอิหยังเนาะเนชั่นบ่ช่องเนชั่นบ่ยายกิบ่ได้ติดตามอีกเริ่มซื้อช่องเนชั่นอะไรยายกิจจำบ่ผิดนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะที่ตัวเอ็นขึ้นก่อนนั่นน่ะอันคุณเอิร์กก็เป็นพิธีกรแม่นบ่มาที่นี่เพิ่นก็เลยเชิญคุณอุ๊บ วิริยะกับคุณปิมซีโฟไปนะคะพี่น้องคะไปถามเรื่องอันของของเพิ่นเนี่ยเป็นหยังจังไห้ลุงพลไปเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้คือเขาแบนลุงพลจังซี่นะประมาณนั้นล่ะคุณปิมซีโฟเลยบอกว่ามันบ่เกี่ยวค่ะว่าซั่นระหว่างสิเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามั่นใจในตัวลุงพลแล้วก็เพิ่นมั่นใจในตัวสินค้าของเราว่าสินค้าของเราดี เขาสิแบนจังใดเพราะว่าสินค้าของเขาเพิ่นดีจังเพิ่นมั่นใจนะคะพี่น้องนั่นล่ะสำหรับคุณปิ๋มซีโฟก็ให้มาแล้วแสนนะ150,000เด้อค่ะเด้อสำหรับเงินล้านบ่ทันได้แต่ว่าเซ็นสัญญาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋านั่นล่ะถ้าเราได้ขาย100กล่องแล้วเอ้ยล้านกล่องเราจังสิได้ล้านบาทนะพิเศษนะพี่น้องคะแต่ว่าภายใน6เดือนน่ะทำงานให้เราเราก็สิให้ล้านนึงมันเถาะประมาณนั่นล่ะสัญญาเซ็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็มั่นใจในสินค้าของเราแล้วก็บอกว่า บ่หวั่นไหวกับกระแสอันนี้จ้ะพี่น้องเพราะว่ากระแสอันนี้แค่อยู่ใน Twitter สมมุติว่าคนบ่ฮักลุงพลน่ะมี100คนน่ะฮักลุงพลบ่ฮักลุงพลแค่10คนค่ะพี่น้องค่ะ100ต่อ10นั่นน่ะเพราะคนส่วนน้อยที่บ่ฮักลุงพลแม่นบ่ส่วนมากที่คนแบบว่าแบนลุงพลคือคนอิจฉานะตำอิดที่เพิ่นไปสืบมาแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะตำอิดก็ชอบลุงพลอยู่มันเถาะพอลุงพลร่ำรวยขึ้นมาน่ะค่ะพี่น้องค่ะว่ามีงานมีการดีๆขึ้นมาน่ะเป็นการอิจฉานะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อพวกเพิ่นก็เก่งในโลกโซเชียลคือกันน่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็ทางคุณอุ๊บวิริยะก็บอกเราเด้อค่ะเด้อว่างานลุงพลก็ยังหลั่งไหลเข้ามาคือเก่าจ้ะพี่น้องบ่มีผู้ใดสิไปแบนเพิ่นได้ค่ะเพราะว่า งานเพิ่นก็จ้างคนที่มั่นใจในโตเพิ่นนั่นน่ะมั่นใจในโตลุงพลน่ะก็มาจ้างคือเก่าค่ะเพราะเขาก็บ่ได้ถอนอันเคยนี่หยังล่ะถอนอันสินค้าออกนั่นน่ะพี่น้องคะที่คุณอุ๊บวิริยะรับงานมาแล้วเนาะค่ะเนาะรับงานไว้นั่นล่ะจ้ะแต่ส่วนสหมงคลฟิล์มนะค่ะเด้อเพิ่นมาออกมาเว้าแล้วค่ะว่าเพิ่นบ่ได้จ้างเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นบ่ได้จ้างลุงพลว่าซั่นอันสหมงคลฟิล์มนั่นน่ะว่าเป็นแค่ข่าวลือว่าซั่นแล้วว่าเราบ่ได้ติดต่อกับลุงพลว่าซั่นแต่สำหรับข่าวนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่จ้างเฮาก็บ่เฮ็ดเฮาก็ไปเฮ็ดตั้งแต่คนจ้างเฮาแม่นบ่จ้ะพี่น้องคะบ่จ้างก็บ่ได้สนแม่นบ่นั่นล่ะเฮาก็ไปสนแต่คนจ้างเฮาก็แค่นั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาออกว่าเพิ่นบ่รู้นะบ่รู้เรื่องนำว่าซั่นบ่รู้เรื่องก็บ่จ้างก็บ่เป็นหยังลุงพลก็ไปหาละจ้างคนอื่นก็ได้คนอื่นก็รับงานเยอะแยะเนาะค่ะเนาะอันสหมงคลบ่จ้างก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องจ๋ากับแค่นี้เนาะค่ะเนาะสำหรับข่าวลุงพลค่ะแล้วก็คุณตะนะคะพี่น้องคะอันคุณนั่นอิหยังก็เป็นคุณตะคุณเอิร์กน่ะก็เลยโทรศัพท์ไปถามคุณตะพอเป็นหยังยังถามคุณตะคุณตาเป็นนักข่าวคือกันค่ะพี่น้องคะเป็นเพิ่นเนี่ยเป็นสื่อคือกันค่ะสื่อนึงเนาะค่ะเนาะเป็นนักข่าวช่องนึงคือกันถามคุณเอิร์กเลยถามว่าเกี่ยวกับลุงพลเนี่ยค่ะพี่น้องคะเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เนี่ยจากคดีฆาตกรรมน่ะเป็นหยังจะกลายมาเป็นคดีบันเทิงเป็นหยังมากลายเป็นชีวิตของประจำวันลุงพลจังซี่นะคิดจังใดจังซี่นะเพิ่นถามว่าเพิ่นถามเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวกับลุงพลถามข้อนี้เกี่ยวกับช่องข่าวอันเถาะ คุณตาก็เลยบอกว่า มันก็อยู่กับที่แบบว่าเขาอิหยังล่ะอัน คนเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะมันอยู่กับท่านผู้ชมมันอยู่กับเฮานี่ล่ะถ้าสมมุติว่านักข่าวก็บ่ได้ผิดคนเบิ่งก็บ่ได้ผิดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะบ่มีผู้ใดผิดบ่มีผู้ใดถูกเรื่องนี้เด้อค่ะเด้อเพราะว่านักข่าวเฮ็ดข่าวออกมาเนี่ยท่านผู้ชมก็ยังเฮาเนี่ยเฮาชอบเฮาก็เบิ่งแม่นบ่เฮาบ่ชอบเฮาก็บ่เบิ่งนักข่าวก็บ่มาบังคับเฮาเบิ่งได้เพิ่นก็ตอบจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ตอบคือยายกิจคิดเลยล่ะ นั่นล่ะเพราะว่า สมมุตินักข่าวเฮ็ดข่าวออกไปข่าวนี้เขาบ่ชอบหรือเขาบ่ชอบละครนี้เขาก็บ่เบิ่งเขาก็ไปหาเบิ่งที่ช่องที่เขาชอบมันก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะเพิ่นก็ตอบไปเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยโทรศัพท์ไปหาท่านอาจารย์เสรีค่ะพี่น้องคะว่าเขากำลังแบนลุงพลตอนนี้ท่านอาจารย์เสรีคิดจังไดว่าซั่นอาจารย์เสรีว่าเราบ่คิดจังไดแล้วก็คิดธรรมดาว่าซั่นแบนสินค้าของใดถ้าสมมุติว่าสินค้าลุงพลดีน่ะลุงพลว่าเป็นสินค้าของโตโยต้าแม่นบ่ตอนนี้เราถามสินะเพิ่นก็บอกว่าจ้าจังซี่นะอันนี้ก็เอาถ้ารถเขาดีก็ต้องใช้ที่ละมันบ่ได้เกี่ยวกับลุงพลแล้วก็ว่าจังซี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ของคุณปีมอะดีเขาก็ต้องซื้อใส่อยู่แล้วเขาบ่ได้ซื้อลุงพลนะเขาซื้อของใส่แม่นบ่จ้ะสมมุติว่าลุงพลมาเป็นพรีเซนเตอร์ของของบ่ดีแม่นบ่พี่น้องเฮาก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่ล่ะสมมุติเฮาซื้อมาใช้ละครั้งหนึ่งมันบ่ดีแม่นบ่เฮาก็เลิกซื้อแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้เกี่ยวกับลุงพลเด้มันเกี่ยวอยู่กับของเขาน่ะของดีเฮาก็ซื้อต่อของบ่ดีเฮาก็บ่ซื้อแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะเขาก็ต้องมั่นใจในคุณภาพของเขาล่ะตัวเขาจังมาเอาให้ลุงพลไปเป็นพรีเซนเตอร์แม่นบ่จ้ะพี่น้องนั่นล่ะ อันอาจารย์อันเสรีเราก็เลยบอกจังซี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ยกตัวอย่างว่าสมมุติเฮากินมาม่าเนี่ยเฮาชอบมาม่าอยู่เนี่ยตอนนี้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยแล้วมื้ออื่นสมมุติมื้ออื่นว่าเขาเอาลุงพลมาเป็นพรีเซนเตอร์ของมาม่าเนี่ยเฮาจะเลิกกินมาม่าติมันก็เป็นบ่ใช่แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเฮาก็ต้องมีเหตุผลแม่นบ่เฮาชอบมาม่าอยู่แล้วมันแม่นลุงพลมาเป็นเฮาก็ต้องซื้อมาม่ากินอยู่แล้วเฮาบ่ได้ไปกินลุงพลแม่นบ่เฮากินมาม่าแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะค่ะอาจารย์เสรีก็ตอบจังซี่ยายกิจก็ชอบเลยค่ะพี่น้องคะตอบคือยายกิจคิดไว้นะ นั่นล่ะจ้ะแล้วก็ข่าวนี่ก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะคือเสร็จสรรพแล้วลุงพลยังปังคือเก่าค่ะพี่น้องบ่ต้องตกใจแล้วล่ะบัดทีนี้อีกข่าวนึงค่ะข่าว นักข่าวบ้านกกเอ้ยบ้านนักข่าวอันช่องอมรินทร์นะคะเด้อน้องเป้ค่ะมื้อนี้นะคะเพิ่น ท่านเชฟเฟ้นท่านหัวหน้าอยู่กรุงเทพน่ะเรียกตัวน้องเป้เข้ากรุงเทพเด้อค่ะเด้อเข้าอันบริษัทวันเถาะน้องเป้สิบ่ได้มาประจำเฮ็ดข่าวอยู่บ้านกกอกแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ออกสัมภาษณ์กับช่อง YouTube นะช่อง YouTube ไปสัมภาษณ์เล่าว่าน้องเป้จะได้มาอีกบ่นะผู้ชายน่ะน้องเป้น่ะนะน้องเป้บอกว่าบ่ฮู้ถ้าเจ้านายให้มาก็ได้มาถ้าเจ้านายบ่ให้มาเราก็บ่ได้มาจ้ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะสำหรับข่าวน้องเป้เนาะค่ะเนาะ แล้วตอนนี้ก็มีแต่น้องนัดจ้ะสำหรับบ้านกกอกตอนนี้คือยูทูบเบอร์ที่เฝ้าหน้าบ้านให้ลุงพลอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่านักข่าวบ่มีอยู่บ้านลุงพลแล้วเนาะก็มีแต่น้องนัดผู้เดียวนะน้องเป้ก็ไปแล้วล่ะที่ขาประจำน่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้คือยูทูบเบอร์เฝ้าหน้าบ้านไว้ถ่าเราอยู่มื้อนี้กิ๊กก็ไปเบิ่งเราไลฟ์สดเนาะอันยูทูบเบอร์ไลฟ์สดน่ะลุงพลเราบ่อยู่ได้มื้อนี้ยูทูบเบอร์นั่งเฝ้าหน้าบ้านให้ปานองครักษ์พี่น้องค่ะโอ้ย10กว่าคนพุ่นล่ะนั่งกินข้าวอยู่หั่นเนาะแล้วก็มีคนใจดีบริจาคน้ำมาไว้ถ่าบ้านลุงพลไปถ่าพวกนั่ง ช่องยูทูบเบอร์กินน่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ให้พวกมาเยี่ยมมายามกินนั่นล่ะมีคนบริจาคน้ำพร้อมเด้อค่ะเด้อก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะแล้วก็คนท่านคนใจดีคือกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลี้ยงข้าวทั้ง เลี้ยงข้าวคนที่เฮ็ดยูทูบเบอร์นั่นน่ะไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านลุงพลก็มีคนออกเงินซื้อให้นะซื้อร้านป้าจำลองหรือป้าถอนนี่แหละค่ะพี่น้องคะให้เราตำบักหุ่งให้ยูทูบเบอร์กินแต่ว่าเพิ่นที่คนบริจาคน่ะคนใจดีก็เอาจ่ายเงินให้ยายจำลองจังซี่นะอันล่ะก็ตำให้ยูทูบเบอร์กินเพิ่นก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะสำหรับข่าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็คือตอนนี้ก็มีแต่ลุงพลก็คือแต่มียูทูบเบอร์เบิดแล้วล่ะสิเฮ็ดข่าวให้เลาแล้วก็เฝ้าบ้านไว้ท่าเลานั่นล่ะพี่น้องจ๋าสำหรับข่าวลุงพลเฮาก็ติดตามกันจนได้ตัวคนร้ายเนาะค่ะเนาะคงจะได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเงิน รางวัลนำจับ 300,000 เนาะทุกคนก็อยากได้แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องมาให้ความร่วมมือแม่นบ่ถ้าสวนเพิ่มขึ้นเยอะๆนั่นน่ะเอาเน้นอีกทีนึงถ้าแม่ชมพู่อยากให้จับไวๆน่ะให้มันปิดคดีเร็วๆน่ะให้มาบริจาคเงินเด้อให้รวบรวมมาบริจาคก็อย่ามีตั้งแต่ลุงพลเจ้าต้องซอย ชาวเน็ตสิได้เห็นใจนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันนะค่ะเด้อสวัสดีจ้า